ขบวนต่อไปครับเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบล หนองว่าตำบล ขบวนต่อไปครับเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบล หนองว่าตำบล โอ้นะครับ สีเหลืองสีชมพูโอ้สวยสดงดงาม นะครับ คือยางยองแทนลูกลาผู้นำนานั่น
เดินถอยไปเรื่อย
อะไรมาด้วยเนี่ย
มีตะกร้าพริกตะกร้าตะไคร้ค่ะตะไคร้ค่ะ สวนครัวค่ะ
ทำไมสองฝั่งแต่งตัวไม่เหมือนกันนี่คนละตำบล นี่ตำบลอะไรครับ ครับ นี่ตำบลอะไรครับ
ถอยเร็วๆถอยเร็วๆ
สวัสดีครับตำบลเสียวนะครับ เสียว นี่ตำบลอะไรครับ ไปฮะไปครับ
เดชพระอารักษ์ นายอำเภอเบญจลักษ์ ในนามของคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน 32 ปีอำเภอเบญจลักษ์ เทศกาลอาหารพืชผักปลอดสารหมู่บ้านยั่งยืน สูง ที่ได้กรุณาเสียสละเวลา อันมีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ การจัดงาน 32 ปีอำเภอเบญจลักษ์ เทศกาลอาหารพืชผักปลอดสารหมู่บ้านยั่งยืนประจำปี 2568 ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาอำเภอเบญจลักษ์ให้เป็นเมืองหลักทางการเกษตรที่มีคุณภาพ โดยเป็นเกษตร อินทรีย์ที่ปลอดภัย และเป้าหมายหลักในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษและอีสานตอนใต้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เกษตรกร มีความผู้บริโภคมีความปลอดภัย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงมหาดไทย นโยบายจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่ง เป็นยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ
แม่บ้านมหาไทย เบญจลักษ์นะครับ คนสำคัญที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็น ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือนายกแม่บ้านมหาไทย เบญจลักษ์นะครับ คนสำคัญที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็น ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือนายก มีท่านกำนันทุกตำบลเลย ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน นะครับอสม นะครับชลบผลสนะครับ แล้วก็พี่น้อง ชาวอำเภอเบญจลักษ์และก็ท่านผู้มีเกียรติ
4 3 2 1
สำหรับ การเปิดงาน 4 3 2 1สำหรับ การเปิดงาน เราจะมี
นายกโป้น้ำคุณหมอ